กว่า สาม ทศวรรษแห่งการผลักดันคุณภาพบริการทางการแพทย์แผนจีนให้ขึ้นสูงถึงขีดสุดแห่งความพึงพอใจ คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว ในสังกัดมูลนิธิป่อเต็กตึง ใส่ใจในทุกรายละเอียด โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อยาสมุนไพรจีน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา
แต่เดิมเองพอเราเปิดคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวยุคแรกๆเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยเราก็จะมีแต่หมอจีน แรกๆเราจะซื้อยาจากในประเทศไทย สุดท้ายเนี่ยพอไปสักพักหนึ่งเราจะเจอว่ายาจีนบางครั้งเนี่ยพอไม่ได้รับการใช้อย่างแพร่หลายเนี่ยยาจีนหลายๆตัวพอหมดหมดอายุแล้วเนี่ยคุณภาพมันก็ไม่ได้ ตัวที่เก็บไว้ หก เดือน เจ็ด เดือนกับตัวที่ซื้อมาสดๆใหม่ๆเนี่ยมันคนละสีกันเลย คุณภาพก็ไม่เหมือนกันทำให้สุดท้ายเนี่ยเราถึงต้องไปทำคลังยาที่ศรีสมานขึ้นมา แล้วก็นำเข้ายาเอง จัดเก็บยาวิธีการเก็บความชื้นดูแลต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยทันสมัยที่สุดในอาเซียนเลย
คลังยาหัวเฉียวแพทย์แผนจีนบนเนื้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร เปิดใช้บริการเป็นสถานที่เก็บยาสมุนไพรจีนกว่า สี่ร้อย ชนิด มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วยเติมเต็มกระบวนการปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเข้ายาสมุนไพรจีน จากเดิมต้องผ่านร้านค้าในจีนแผ่นดินใหญ่ ขนส่งไปยังฮ่องกง เข้ามายังท้องตลาดเมืองไทย สู่การนำเข้าโดยตรงจากแหล่งผลิต โดยบริษัทคู่ค้า ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพจากรัฐบาลจีนส่งตรงมายังคลังยาที่นนทบุรี ช่วยให้คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว ในฐานะศูนย์กลางการแพทย์แผนจีนแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในประเทศไทย สามารถรับรองคุณภาพและความปลอดภัยในการใช้ยาสมุนไพร รักษาเสถียรภาพของราคายา ป้องกันการปะปนของยาปลอมและสารตกค้าง ให้ผู้มารับบริการสามารถเข้าถึงยาสมุนไพรจีนคุณภาพดีที่สุดในราคาสมเหตุสมผล
คลังยาของเราตอนนี้คือเก็บยาอยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าชนิด ทำความสะอาดทุกวันค่ะ ตรวจสอบคุณภาพทุกสัปดาห์ค่ะ ความเย็นอยู่ตรงนี้ ความชื้นอยู่เท่าไหร่แต่ละห้อง เราก็จะมีระบบการบริหารที่ดีค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าสมุนไพรจีนมีทั้งผล มีทั้งต้นราก มีทั้งดอกไม้ มีทั้งใบ เพราะมันเราต้องเอาเข้าแต่ละห้องที่ต่างกัน อุณหภูมิที่ต่างกันค่ะ ซึ่งเรามีห้องนึงที่เราเปิดแอร์อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้ายากลุ่มเนี้เรารักษาเก็บไม่ดีประสิทธิภาพในการรักษามันก็จะลดลง การเก็บรักษายาที่ดีนั้นน่ะคุณต้องรู้จักยาก่อน ซึ่งความรู้ทางด้านนี้คือ หนึ่ง คลินิกหัวเฉียวแพทย์แผนจีนเราได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัย หรือว่าหน่วยงานของจีนที่มีชื่อเสียงดังเยอะมาก เอาความรู้ของเขามาประยุกต์ใช้ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือปรับกับอากาศของประเทศไทยโดยเฉพาะว่าเนื่องจากว่าแต่ละประเทศอากาศต่างกันค่ะ
คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวนำเข้ายาสมุนไพรผ่านระบบการควบคุมคุณภาพสมุนไพรจากแหล่งปลูกต้นทางหรือ จี เอ พี และผ่านขั้นตอนการตรวจวิเคราะห์สารสำคัญ ความชื้น และโลหะหนักต่างๆ หรือมาตรฐาน จี เอ็ม พี จากแหล่งผลิตที่มีสภาวะภูมิอากาศและภูมิประเทศที่เหมาะสม ซึ่งศัพท์ในวงการแพทย์แผนจีนเรียกว่าเต้าตี้เย่าฉาย ถือเป็นภูมิปัญญาที่เกิดจากการพิสูจน์และบันทึกเป็นระยะเวลานานนับพันปี จนสามารถจำแนกประสิทธิภาพของสมุนไพรจีนแต่ละชนิด ตามแหล่งที่มาออกเป็น สิบ ภูมิภาค
หมอจีนที่ดีต้องมียาจีนที่ดี ถ้าหมอเองเนี่ยรักษาโดยที่ไม่มียาเนี่ยการรักษามันก็เป็นไปได้ความยากลำบาก เราก็เลยจัดยาจีนที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งภาษาจีนเรียกว่าเต้าตี้เย่าไฉมาจากแหล่งที่มีคุณภาพสูงที่สุดทำให้หมอเราเนี่ยเหมือนขุนพลติดอาวุธการรบกับใครมันก็สามารถทำได้สะดวกขึ้นทำให้การรักษาของเรามาได้ผลดี feedback เราก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆหลังๆเองเนี่ยคลินิกของเราเนี่ยปริมาณคนไข้เราเยอะขึ้นปีละ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นทุกปีขึ้นทุกปีขึ้นทุกปีมาในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา
ประเทศจีนนะคะ ถ้าคนจีนพูดถึงแพทย์แผนจีนเขาจะพูดว่าจงอีเย่าจงอีคือแพทย์จีน จงเย่าคือยาจีนนั่นคือว่าหมอจีนต้องคู่กับยาจีนแล้วค่ะ ประเด็นที่หลักๆต้องมีความปลอดภัย สองคือว่าต้องมีคุณภาพที่ดีค่ะ ถ้ามันที่นี่เราการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่า <laughs> ยาของเราคือมาจากเต้าที่เย่าฉายที่แท้จริง เพราะว่าหนึ่งคือเรามีใบ cert คือใบควบคุมคุณภาพค่ะ แล้วสิ่งสำคัญคือระบบนี้เขาไม่สามารถทำปลอมได้ เพราะว่าควบคุมโดยรัฐบาลจีน
คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้มารับบริการอย่างถึงที่สุด ทุกขั้นตอนในการจัดเก็บและนำมาใช้งานอยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญ
การดูแลยาค่ะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากในการคงคุณภาพของยาเอาไว้ เพราะว่ายาสมุนไพรเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ คุณต้องรักษาอุณหภูมิ ความชื้น โดยเฉพาะเมืองไทยรู้อยู่แล้วว่าเป็นประเทศที่ร้อนและชื้นค่ะ คือทั้งคู่เลย ฉะนั้นยาเราจะต้องอยู่ในห้องแอร์ค่ะ แล้วก็มีเครื่องดูดความชื้น คอยดูแลมีคนเดินวนนะคะ แล้วก็มีการสุ่มมาตรวจนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องการให้คนไข้เนี่ยได้รับยาที่สดใหม่ แล้วก็มีคุณภาพ การที่เรานำเข้ายาเนี่ยเราจะมีกำหนดไม่นานนะสามเดือนแม็กซิมัมเราเวียนตลอดเลย ไหลตลอด ไม่มียาเก่าเก็บ
จากวัตถุดิบยาสมุนไพรจากแหล่งผลิตในประเทศจีน สู่การใช้งานจริงในรูปแบบหลักๆ แบ่งออกเป็น ยาต้ม ยาเคอรี่ หรือยาสมุนไพรที่ผ่านกรรมวิธีการสกัดแห้งเป็นผง และยาสำเร็จรูป อาทิ ยาเม็ดลูกกลอน ยาขี้ผึ้ง หรือครีมต่างๆ
ดั้งเดิมก็คือจะเป็นการต้ม ซึ่งเป็นรูปแบบวิธีการสกัดอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้เราได้สารสำคัญที่เอาไว้รักษา การต้มเนี่ยก็สามารถจะไปต้มเอง ซึ่งมีความซับซ้อนอยู่นะคะสำหรับสมุนไพรเนี่ยอย่างสารสำคัญบางตัวถูกทำลายง่ายด้วยความร้อนก็ต้องต้มหลัง ซึ่งความซับซ้อนตรงนี้นะคะ ถ้าคนไข้พร้อมจะเรียนรู้ เราก็พร้อมจะให้ข้อมูลแล้วก็สอนให้ทำให้ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกอ่ะมันก็จะมีพัฒนาต่อมาก็คือมีกระบวนการต้มให้เป็นเครื่องต้มยาแบบอัดความดัน จะทำให้การสกัดสารเนี่ยออกมาได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้เวลาน้อยลง จะเป็นสำเร็จรูปเลยแพ็คนะคะ ทานก็คือตัดถุงต่อมื้อทานได้เลยนะคะ มื้อละถุงแบบนั้นค่ะ
ปัจจุบันฝ่ายเภสัชกรรม คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว มีระบบคิวยาออนไลน์ ที่สามารถตรวจสถานะของยาจีนได้ทุกขั้นตอน และหากท่านใดไม่สะดวกในการรอรับยา ยังมีบริการจัดส่งยาจีนถึงบ้านภายในวันเดียวกัน
สวัสดีครับ มาส่งยาคุณสมใจครับ
มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สมัยโบราณเวลาคุณทานยาจีนเนี่ยก็เอาให้คุณ เจ็ดแปด อย่าง ตัวนี้ต้มอย่างนี้ต้มอย่างนี้ต้มอย่างนี้ มันเป็นความยากลำบากไงและสุดท้ายเนี่ยมันทำให้บางครั้งไม่ค่อยได้ทานยา หรือคุณไม่มีเวลาในการต้มเพียงพอคุณก็ทำไม่ได้ แล้วบางทีคุณก็ทำผิดวิธีทำผิดวิธีปั๊บเนี่ยยามันก็ไม่ได้คุณภาพตามที่ควรจะเป็นถูกไหมครับเราก็เลยต้มยาให้เลยตามมาตรฐานที่ควรจะเป็น แล้วก็ต้มเสร็จปั๊บเป็นซองๆให้คุณไปทาน เราคิดว่าเราอำนวยความสะดวกมากกว่า คนที่เขามาหาหมอแล้วเนี่ยส่วนมากก็เป็นคนที่มีงานมีการทำงานทำการอยู่ มันไม่มีเวลามานั่งรอต้มยาต้องต้มสองชั่วโมงนะครับสุดท้ายเราก็เลยอำนวยความสะดวกว่าส่งยาให้เราก็จะมีรูปแบบอะไรที่ทันสมัยเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์แห่งความมุ่งมั่นตั้งใจของคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว ในการคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ผู้มารับบริการ เพื่อเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพ บนพื้นฐานของความเชื่อมั่นในคุณภาพ และความปลอดภัยสบายใจ